สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชม ดอกลำโพงนะครับสิบสองนิ้วนะครับ อ่าสิบสองนิ้วสามร้อย เอ็ม บี นะครับ ดอกเดิมๆนะครับแต่ความสะอาดยังไม่ได้ทำครับเพิ่งรื้อออกจากตู้นะครับ มีทั้งหมดสามสิบดอกนะครับถ้า ท่านใดสนใจก็ สอบถามรายละเอียดได้นะครับดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับดอกเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับมีทั้งหมดสามสิบดอกนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ โทรสอบถามมาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สภาพดอกนี่สวยครับ สวยทุกดอกนะครับ ร้านพิเนตรออดิโอวันเสาร์ อันนี้นะครับก็แวะมาชมได้นะครับเลือกชมได้นะครับ ดอกลำโพงสามร้อย เอ็ม บี นะครับ หรือว่าจะเป็นตู้กีตาร์นะครับ พี วี นะครับ พร้อม rack นะครับราคาบ้านๆนะครับ ใบละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตู้เบสนะครับ ตู้มาแชลนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นกองกองไฟฟ้านะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นะครับหรือว่าจะเป็น step down อย่างนี้นะครับ ร้อยแอมป์นะครับสภาพสวยนะครับราคา บ้านๆนะครับทุกอย่างนะครับ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับมือสองไม่ใช่ว่าซ่อมมานะครับ มือสองสภาพเยี่ยมนะครับใช้งานแบบปกตินะครับเหมือนซื้อใหม่นะครับบางครั้งนะครับ power amp อย่างนี้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ นะครับซินจิว่านะครับ หรือว่าจะเป็น ซี เอช เอ็ม ของจิ๊บนะครับ อย่างนี้นะครับรุ่นห้าห้าสองนะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับของจิ๊บนะครับ ซี เอช เอ็ม ก็ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ เอ็กซาวนะครับ เอ เก้าพัน ตัวนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่น แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็แวะมาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับหรือว่าจะเป็นตู้นี่เลยนะครับตู้เบสนะครับ ตู้เบส active นะครับของ นี่เลยนะครับเชอร์วินนะครับสภาพสวยพร้อม rack นะครับราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อม rack นะครับ นะครับถ้าท่านที่สนใจนะครับหรือว่าจะเป็นตู้รุ่นนี้นะครับตู้ นี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ ใบละ สี่พัน บาทนะครับหรือว่าจะเป็น เอ เจ อย่างนี้นะครับ ก็พอมีให้เลือกอยู่นะครับตู้เบส เอ เจ อย่างนี้นะครับ สภาพสวยสภาพเยี่ยมนะครับ ตู้หรือว่าจะเป็น power หลายรุ่นหลายแบบนะครับพาเดินชมนะครับ สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับ Bosstec สองพันสี่ร้อย นะครับ นี่นะครับ ห้าพัน อาร์ เอส นะครับ mix ตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับสภาพเดิมๆนะครับ สวยๆนะครับทุกอย่างนะครับเดิมๆนะครับราคาบ้านๆนะครับ หรือว่าจะเป็น mix เอ็กซ์ สามสิบสอง rack อย่างนี้นะครับ ท่านที่สนใจก็แวะมา เลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็น เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นี้นะครับ ซี สองพันสอง นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ราคา บ้านๆนะครับทุกอย่างนะครับ ก็แวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ นะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ ทลายมีนะครับหรือคอร์สดิจิตอลนะครับ คอร์สดิจิตอลนะครับ มีนะครับ สนใจตัวไหนนะครับก็สอบถามมาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ เป็นนี่เลยนะครับหรือว่าจะเป็นนี่นะครับ เอฟ เอ นะครับสภาพใหม่กิ๊กเลยนะครับเพิ่งออกงานได้สามงานเองนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ เอฟ เอ รุ่นใหม่นะครับ สี่ Channel นะครับ นะครับตัวหนึ่งไปแล้วเมื่อวานนะครับ หรือว่าจะเป็นของคาวอย่างนี้นะครับ อ่านะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ อันนี้เพิ่งออกงานได้สามงานนะครับขายในราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าซื้อใหม่ก็ เกือบ สองหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่านะครับ สนใจโทรสอบถามได้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ หรือว่าจะเป็นนี่นะครับ หรือว่าดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ก็มีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็แวะมาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ นะครับ ดอกลำโพงนะครับ สิบสอง นิ้ว อีมิเนนนะครับ อีมิเนน ก็มีนะครับ สภาพสวยๆนะครับ อีมิเนน แคปปาโปนะครับ ไฟมีนะครับ มีหลายอย่างนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ แวะมาสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ดอก ที บี นะครับ ที บี ร้อยห้า นะครับ บี ที นะครับร้อยห้าหรือว่าจะเป็นดอกละห่ำนะครับ ร้อยห้านะครับ ทีนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ สำหรับท่านที่สนใจหรือว่าสอบถามรายละเอียดเราได้นะครับดอกเดิมๆนะครับ โทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ สำหรับ ท่านที่สนใจนะครับก็แวะมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับหรือว่าจะเป็นของ Next Nexon นะครับตู้ มอนิเตอร์ Nexon มีสี่ใบนะครับ Nexon นะครับสภาพสวยนะครับไม่มีรอยริ้วรอยนะครับ โทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ